สวัสดีครับผม ร้านสาวน้อยบิ๊กไบค์นะครับ วันนี้มีเจ้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ บังลม ไม่ส้มภาษีหกห้า นะ มาให้ชมกันนะ สภาพตามนี้เลยครับ ของเล่นนะ เยอะครับ เยอะ สวย โดยรวมก็ผมตีให้ประมาณ เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ถึงกับ เก้าสิบ หรือ ร้อย นะ ต้องไปเก็บเพิ่มนิดหน่อยนะ ถ้าจะให้คลีนคลีนจริงๆ ภาษีหกห้านะจ๊ะ สตาร์ทมือไม่ส้ม รถทำลูกห้าสี่เรือน ซี บี อ่า ปกตินะครับ นี่ก็ใช้ได้นะ แต่ฟิล์มด้านในมันจะยุ่ยๆหน่อยเหมือนเดิมนะครับ เบอร์เดิมเลย ศูนย์หกสาม เก้าหกสาม สองหกศูนย์เจ็ด นะครับ มาดูรถได้ที่บางพลีสมุทรปราการนะครับ ตรงวัดบางพลีใหญ่กลางนะ อ่า สวยๆเลยครับ นี่ อ่า สังเกตเจดีย์นี้ไว้นะครับนะ อ่า ตามหากันได้ครับ ราคาเล้าแน่นอนโช้ค วาย เอส แท้นะครับผม ลืมบอกไป อ่า วาย เอส แท้ ไล่น็อตนะครับ ไล่น็อตเกือบทั้งคันนะ เกือบ เกือบทั้งคันนะ บอกไว้ก่อน เกือบทั้งคัน อ่า โอเคนะครับผม ตามนี้เลยครับ